Turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell 'em play that shit again.
สวัสดีครับผมเรามาอยู่กันในเกมโทรศัพท์นะครับผมเกมที่ชื่อว่า Bomb Man นะครับเกมนี้คือผมเล่น 2-3 วันผมก็ติดแล้วนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับผม เกมนี้นะครับผมระบบเกมก็เป็นระบบเกมแนว shooting นะครับผมเกมเขาเรียกว่าโยน เหมือนแบบโยนสิ่งของอะไรประมาณนี้นะครับผมโยน skill ใส่กันอะไรประมาณนี้นะครับผมการแต่งตัวออกแนวแฟนตาซีมากนะครับผม มีการติดปีกนะครับผมเท่สัสๆนะครับผม แนวนวนิยายเลยชัดๆเลยใครที่ชอบนี่โอ้โหชอบแนวนี้ก็โหลดมาเล่นกันได้ครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับโอเคผมจะเอามาพาไปดูอันนี้ก่อนเรียกว่าระบบเกมคร่าวๆนะครับผมนี่ก็คือไปแดนผจญภัยนะครับผมตรงนี้นะครับผมปุ๊บแดนผจญภัย แล้วก็ให้เลือกนี่ผมว่าผมน่า เอาแบบนี้แล้วกันนี่ที่ผมยังไม่ผ่าน3ท้าทายไปเลยนะครับผมโอเคผมจะพาเข้าไปดูก่อนนะครับ ระบบการเล่นคร่าวๆก็คือการยิงนั่นแหละครับผมการเล่นแบบแนว shooting นะครับผม อันนี้สามารถพิมพ์แชทกันได้นี่คือแชทขนาดนี้แชทโลกอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็น emo แสดงความรู้สึกอ่ะอันนี้ขอเล่นแล้วกันนี่เลือก skill ครับผมปุ๊บอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า skill อีกอันนึงคือเขาเรียกว่า item แล้วกันนะครับผมเขาเรียกว่า item skill อันนี้จะเป็นเพิ่มเข้ามาเอ้ายิงไม่ทันโอ้โหเวลาหมดก่อน มัวแต่พูดนะครับผม ก็ถือว่าเสียไปนะผมไม่เป็นไร ก็ถือว่าเอาใหม่ก็ได้ คือที่จริงอ่ะตอนสมัครใหม่ๆมันยังไม่มีพวกปรุงพวกปีกนะผมคืออย่างผมใช้ item ไปแล้วเสียดายยังเสียดายเลยไม่ได้ยิง ไม่เป็นไร มีระบบลมนะผม เหมือนใครที่เคยเล่นเกมแนวเขาเรียกว่าเกมแนว ไอ้พวกเกมแนว shooting นะมันจะใครคงรู้นะครับผมข้างบนนะครับผมที่เป็นสีเขียวตรงกลางนะครับที่มี ระบบเวลาด้วยนะครับผมก็เป็นระบบของลมนะผมแรงลมไปทางไหนมาก ทางนู้นมากเราก็ลดความแรงในการดีดไปนะครับผมก็ประมาณจะตรงเป๊ะๆเลยอ่ะนี่นะครับผม ประมาณนี้แหละการใช้การกะระยะอะไรประมาณนี้นะครับสนุกดีนะผมเล่นไปผมเพลินมากเลย นะครับใครที่เบื่อการเล่นเกมในคอมหรือบางทีว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับผม ไปนั่งเล่นอยู่ข้างนอกนะครับผมก็หาโหลดมาเล่นนั้นได้นะครับผมแก้เซ็งได้แบบสุดๆเลยอ่ะ แต่เล่นไปเล่นมานี่ผมติดเลยเนี่ย โอ้โหแรงลมไปทางนู้น3เราย้อยนิดนึงปุ๊บไปไง โอ้โหเฮ้ยไม่โดนเลยโอ้โหเสียใจครับผมเสียใจ มีอีโมความรู้สึกด้วยนะครับผมอะไรเป็นอะไรที่แจ๊ะมาก โอ้โหมันลุมยิงผมทั้งสองตัว เดี๋ยวรู้กัน มีคนไทยเล่นเยอะกันมากครับผมผู้หญิงนี่เล่นเยอะมากอันนี้ผมยอมรับว่าผู้หญิงเล่นเยอะมากจริง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเยอะจริงไม่เยอะจริงนี่คือแชทนะครับผม นี่คือแชทนะครับผมขนาดนี้ กับแชทนี่นะครับผมอันนี้ก็ตอนนี้ส่วนมากก็ จะเป็นต่างประเทศนะที่เล่นนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผมเล่นประมาณตี 1นะเนี่ย นี่เพิ่มเลือดใช่ไหมมันให้กดเพิ่มเลือดโอเค ผมจะเป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ ulti เข้าไปมี ulti ให้ด้วยนะครับผม ulti ใส่ไม่ได้เพราะว่า ผมใส่ item ครบแล้วเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่ะยิงไปเลยก่อน เออเหี้ยเจาะเจาะแล้วกันนะครับ เวลาจะหมดรีบยิงครับผมเอาโดนตัวเองเหรอเนี่ย มึงยิงมารัวเลยดูนี่ครับผม ผม ulti เก็บ ulti ไว้ด้วย อันนี้เจาะไปก่อน ผมจะเจาะยัดหน้ามัน แรงลมไปนู่นยิงแรงๆเข้าไปเลยเนี่ยให้มันตกลงมาก่อน ไอทหารรับจ้างเดี๋ยวมันมีระบบนี้ด้วยนะ ระบบแบบว่าระบบเสียงของตัวละครนะ ผมว่ามันโอเคเลยล่ะ มันโอเคเลยนะผมสำหรับใครที่ชอบเกมแนวแบบนี้นะ ผมก็คือผมเล่นแป๊บเดียวผมก็ติดใจเลยอ่ะจริงๆ เพราะว่าเกมที่ผมเล่นอ่ะส่วนมากจะเป็นเกมแนว FPS นะ พอผมเล่นเกมแบบคือมันว่างนะผมก็เลยลองโหลดมาเล่น ในวอลอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆกันได้เล่นกันนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะเล่นนะ ก็สามารถโหลดมาได้นะครับผม พี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเด้อ โอเค ก็กลับไปก่อนระบบก็ประมาณคร่าวๆแบบนี้นะครับผม อันนี้คือระบบแบบว่า อันนี้คือระบบหาของแล้วฟาร์มเลเวลนะครับ คือแดนประจนภัยเนี่ย แล้วระบบต่อไปก็คือการดวลนั่นเอง ระบบการดวลนะครับผม อันนี้คือระบบในเกมนะ ระบบการดวลก็คือการที่หาผู้เล่นนะครับผมมาประดวลกันนะครับผมสมมติว่าผมจะเล่นสร้างห้องก่อน สร้างห้องเล่นเองนะครับ อันนี้คือปะทะกัน1-1นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บ สร้างเข้าไป แล้วก็เริ่มเกม อันนี้คือแบบการดวลกันนะครับผม ผมเวล12เขาเวล17โอเค ผมจะสู้ปะวะเขาอยู่ไหนวะเฮ้ย มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวขยับจอก่อน อ๋ออยู่ข้างล่างเนี่ย ผมเห็นแล้ว อันนี้หยอดหยอดหยอดแรงลม ผมจะหมดไปแล้ว เอ้าทำไมยิงไม่ได้เนี่ย หยอด นี่ไงหยอดยัดหน้าเข้าไปเวล17เหรอ ผมว่าผมเวล17เดี๋ยวผมจะเอาคืน ผมจะแบบหยอดลงไปแรงๆเลยนะครับ ตรงมุมนี้ เฮ้ยเกี่ยวเวล12แล้วดิ ผมเขาเล็งโอ้โหเขาเล็งแรงมาก เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห โจมตีถล่ม นี่ไง โอ้โห ไม่โดนนะผม เสียดาย นี่เราทำหน้ากวนตีนไปก่อน <laughs> ทำหน้ากวนตีนอย่างนี้ อีโมแบบแสดงความรู้สึกนะครับ แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆแรงๆนะครับผม เล่นแรงๆหน่อยสำหรับเขาอะ เอ้า ไม่โดน โอ้ เสียดาย โอ้โห มันแรงเกินไป เพราะแรงลมนะครับผม แรงลม แรงลม ผมว่ามันน่าจะใส่อีโมมากวนตีนผมนะเนี่ย มันไม่ใส่ เฮ้ย มันบินว่ะ มันบินว่ะ เย็ดเข้อ้าว มันบิน เอ้า เอาแล้วเว้ย เอาแล้วว่ะ โอเค เราเลื่อนลงไปข้างล่างครับผม เราหยอด อันนี้จะเป็นธนูแบบ ธนูพิษนะครับผม หยอด เอ้า โอ้ ลืมดูแรงลมเลย โอ้โห เสียดาย เย็ดแม่ อีกนิด โอ้โห แรงลมมันแรงลง3นะ ผมลืม เอาใหม่เอาใหม่ ดูแม่งโอ้โหดูมันยิง อือหือเต็มหน้าผมเลยเป็นพันเลยเหรอ โคตรแรงโอ้โหโอ้ตีเป็น200มันใช่ป่ะ ตาคุณ ผมขอเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม เหมือนเดิม แรงลมเราต้องหยอดประมาณนี้นะครับผมนี่ไงเป๊ะเลย โอ้โหเลือดมันเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง ผมอยากจะ ulti จังเลยรอก่อนนะครับผมให้เลือดผมน้อยๆก่อนผมมี skill เพิ่มเลือดนะผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น item โจมตีที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วมันโดดขึ้นมา เอาอย่า ulti ซะหน่อย อุ้ยโดนตัวเองด้วยหาเอ้ยมันน่าจะ ulti ใส่ผมไหมเนี่ย โอ้โห ulti ปะเนี่ย เอาโหลเป็นไงโอ้โหเพิ่มเลือดเย็ดเข้ผมตายแน่นอนตายปะเนี่ย อู้ไม่ตายผมมีเพิ่มเลือดผมไม่กลัวครับบอกเลย เอาว่ะนี่ครับผมเป็นกล่องเพิ่มเลือดข้างล่างเดี๋ยว เจอผมนี่เพิ่มเลือดอันนี้จะเป็น player นะครับผมคือผู้เล่นนะครับผมไม่ใช่ bot นะครับแล้วก็ ulti เข้าไปเลย นี่ครับผมหยอดไกลอยู่พุ่ม เรียบร้อยไหมเพื่อนตายครับผมชนะครับผมชนะเวล17เป็นไงครับโอเคไม่อย่าสอนเลย ชนะเลิศนะครับผมอันนี้คือชนะ player นะครับผมด้วยกันนะครับไม่ใช่ชนะ bot นะครับอันนี้คือเป็น โอ้โหเป็นไงครับผมสุดๆเลยสนุกนะเล่นแล้วแบบสนุกสนานนะครับผม อันนี้ก็คือแบบระบบแบบนี้นะครับผมมันมีระบบการอะไรกันบ้างครับผมระบบ ภารกิจนะครับผมนี่คือการหาภารกิจก็จะมีภารกิจหลักภารกิจรองภารกิจรายวันนะครับผมมีภารกิจรายวันนะครับแล้วก็อันนี้คือภารกิจหลักจะไปอย่างนี้นะผมก็กดไปนะผมมันจะมีมันให้ทำอะไรก็ทำตามมันที่มันบอกก็แหละมันก็จะให้รางวัลมานะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์ฉี่แต่ผมยังเลเวลยังไม่ถึงนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนี่คือผมมี2ตัวแล้วอันนี้ก็คือการตีบวกอาวุธนะครับผมเป็นเหมือนก็บวกค่า stat ให้ อาวุธต่างๆนะครับไม่ใช่ก็มีแหวน มีปืน อะไรกันบ้างก็ตีบวกกันไปนะผมการตีบวกนี้ต้องใช้เป็นเหรียญทองนะครับยกตัวอย่างผมจะตีบวกให้ดูนะฮะนี่ไง นี่คือตีบวกทั้งหมดไม่เอาดีกว่ามันเปลืองตังค์ นี่ครับผมก็คือตีบวกก็ต้องใช้เหรียญทองเหรียญทองแล้วกันนะครับ เหรียญทองอันนี้คือ item คืออะไรก็ item ต่อสู้แหละที่ผมบอกนะครับที่ว่ามันเป็นนี่ที่มันเพิ่มเข้ามาแล้วเป็นช่องเป็นช่องข้างล่างเห็นไหมครับที่มันมี5ช่อง ก็ต้องรอเลเวลเปิดแล้วก็เป็น VIP ก็คือการเติมนั่นแหละนะ แล้วก็เป้ครับผมก็คือข้างในครับผมข้างในตัวเรามีอะไรบ้างนะผมก็คือก็เป็นกระเป๋าสัมภาระของเรานั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะครับผม อือฮึอีคือประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เรามาดูแฟชั่นกันบ้าง แฟชั่นคืออะไร แฟชั่นก็คือชุดนั่นแหละครับ ชุดนี้สามารถมันบวกค่า stat ให้ตัวละครนะครับผมเห็นไหมมันบวกค่า stat ให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นเช่าเป็นวันเอานะครับผมที่ผมเช่ามานี่ก็100เพชร100เพชรนะครับผม100เพชรจะได้ผมจะมีลองซื้อแล้วกัน100เพชรได้7วัน200ได้2 30วันแล้วก็600ถาวรนะครับผม600เพชรถาวรนะเพชรนี่หามาได้จากไหนก็คือหาได้มาจากกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมการเติมเงินครั้งแรกอะไรบ้าง มันก็จะให้มานะครับ การเติมเงินครั้งแรกก็จะได้ของเยอะมากเลยนะการเติมเงินแล้วก็เติมเงินรายวันก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆเข้ามา อันนี้ก็ CAP ขึ้นมาเท่าไหร่มันก็จะให้รับนะครับผมสมมติว่าคุณมีประมาณ CAP 1,000 15,000อย่างเงี้ยมันก็จะให้กดรับนะครับผมก็จะได้เพชรจากพวกนี้แหละนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมถ้าอยากจะได้เยอะก็สามารถเติมได้นะผมเกมนี้เติมแล้วคุ้มนะครับผมคุ้มมาก ผมว่าจะเติมอยู่เนี่ยว่าจะเติมซื้อสาวรสัก 2-3 ชุดอยู่นะครับผมมันก็ไม่น่าจะแพงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมระบบแล้วก็จะมีระบบการเข้าปาร์ตี้นะครับผมก็จะมีกิลด์นะครับผมสามารถหากิลด์เข้าได้นะผมก็เหมือนถ้ากิลด์ถ้าพูดตามก็หากลุ่มชุมชนที่เราอยากจะอยู่นะครับผมที่เป็นครอบครัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีระบบแต่งงานนะครับผมนี่นะครับผมระบบแต่งงาน เนี่ยประมาณนี้มีโบสถ์มีขอแต่งงานอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นคล้ายกับใครที่อยากจะหาเพื่อนหญิงเพื่อนชายเล่นเกมก็เกมนี้แหละนะครับมันมีระบบแชท แบบว่าคุยไทยพิมพ์ไทยได้ครับผมระบบไทยง่ายๆครับผมมาศึกษาแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมล นี่น่าจะเป็นการส่งของหรือเปล่านะฮะ การส่งของให้เพื่อนนะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะ มันไม่น่าจะเป็นอีเมลจริงๆอ่ะอันนี้จะเป็นเพื่อนนะผมเพื่อนในเกมอะไรประมาณนี้อันไหนที่ผมยังไม่อธิบายอันนี้ไง ก็นี่ฮะก็ซื้อของเฉยๆนะฮะไอเนี่ยก็ไม่ยากนะผมก็ที่ผมอธิบายไปนั่นแหละ นะครับผมตรงนี้ก็เป็นร้านค้า shop นะครับ อันนี้ก็ลุ้นโชคก็ลุ้นเหมือนเปิดของรางวัลลุ้นของนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมาก โอเคก็ประมาณนี้ผมระบบคร่าวๆนะครับผมก็มารีวิวบอกกันแค่นี้นะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะครับเกมนี้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมชื่อว่าเกม นะครับผมชื่อว่าเกม Bomb Man นะครับผมเข้ามาหาเล่นหาโหลดกันได้นะครับผมโอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม